สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คนไทยก็คงจะได้ฟังข่าวกันหมดแล้วเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MOU 44 หรือการให้สัญชาติต่างด้าวนะคะ ก็ยังคงดำเนินต่อไปนั่นแหละค่ะ ก็คือไม่ยกเลิกเนาะ คนไทยก็ต้องทำใจกันนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็รอดูว่านะคะ ทีมงานของคุณเต้ คุณโอม คุณสิงห์ดำ จะไปคัดค้านได้สำเร็จไหมนะคะ แล้วก็ศาลจะตัดสินมาเป็นแบบไหนนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือจะสั่งระงับไว้ก่อนหรือเปล่านะคะ หรือจะยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนั่นแหละค่ะทุกท่านเนาะ แต่ว่าเราก็ได้รับทราบกันแล้วเนาะว่า รัฐบาลจะไม่ยอมยกเลิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ก็คือยังคงเดินหน้าต่อนั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็น MOU 44 ก็คือเกาะกูดนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็แรงงานต่างด้าวให้สัญชาตินั่นแหละ มันก็คือเดินหน้าต่อไปนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เราก็เป็นแค่คนตัวเล็กๆ เป็นประชาชนตัวเล็กๆนะคะ เสียงของประชาชนก็คงไม่มีอะไรนะคะ ไปห้ามได้หรอกเนาะ นอกจากว่าขบวนการที่ไปยื่นนั่นแหละค่ะ ถึงจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ก็ต้องรอฟังคำตัดสินนั่นแหละค่ะเนาะ ว่าศาลท่านจะรับแล้วก็จะพิจารณายังไงเนาะ แล้วก็ที่คุณเต้ไปยื่นเอกสารต่างๆนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็มารอลุ้นกันเนาะ วันนี้ก็ได้เห็นเข้าไปที่ประชุมเนาะนะคะ เข้าไปที่ประชุมก็ตามที่ทุกคนได้ดูข่าวนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เราก็รอลุ้นกันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ไปชี้แจงว่าทำไมเราจึงอยากจะคัดค้านส่วนนี้ส่วนนี้ล่ะค่ะ ทำไมจับแล้วนะคะ ในเอกสารหรือการจับกุมทำไมมันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรจับมากี่ร้อยกี่ร้อย แต่ทำไมมันไม่มีในระบบหรือเปล่า นั่นแหละก็ที่คุณโอมพูดนั่นแหละเนาะ อันนี้คนไทยก็คงต้องข้องใจไปนั่นแหละค่ะเนาะ ข่าวจับข่าวจับแล้วว่าจับมาแล้วทำอะไรต่อหรือว่าจับมาแล้วผลักดันออกหรือเปล่า ก็ยังไม่มีนะคะ เอกสารให้ชัดเจนหรือเปล่า อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเต้คุณโอมแล้วก็คุณสิงห์ดำตรวจสอบมามีเอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปก็คงจะรู้นั่นแหละค่ะว่าคนที่จับว่าจับได้เท่านี้เท่านี้ยังคงอยู่ในประเทศไทยหรือว่าผลักดันออกไปแล้ว หรือว่าจับมาแล้วโดนปรับ แต่ก็ยังอยู่ในประเทศเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ในส่วนนั้นเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นข่าวนั่นแหละค่ะ ทุกวันใช่ไหมคะ จับไม่ว่าจะหลบหนีมาทางช่องทางธรรมชาติ ก็อย่างที่บังกลาเทศก็ 27 คนที่มายเลิฟเจบอกนั่นแหละค่ะเนาะไหนจะทางรถไอ้ รถเขาเรียกอะไรนะรถตู้3คันใช่ไหมมันก็มีให้เห็นเรื่อยๆไหนจะเป็นรถส่วนตัวที่ขนมาอัดมาที9คน นะคะอัดมาทีเยอะขนาดนั้นเนี่ย แล้วแต่ละคนขนเข้ามา มีทั้งคนไทยเอาเข้ามาด้วย มีทั้งคนพม่าขนกันเองเข้ามาด้วยใช่ไหมคะทุกคนที่เราดูข่าวเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าจับไปแล้วเนี่ย ส่งกลับไปหรือว่าปรับแล้วยังคงอยู่ในประเทศไทยอันนี้มายเลิฟเจไม่รู้จริงๆนะคะในส่วนนั้นเนาะ แต่เราเคยได้เห็นข่าวครั้งหนึ่งนะคะเคยเห็นครั้งเดียวแค่นั้นแหละที่ว่า จับแล้วให้ขึ้นรถ ผลักดันออกไปเนี่ยแต่ว่าเอาไปส่งถึงที่ไหนเราก็ไม่รู้เพราะว่าถ่ายให้เห็นแต่ว่าตอนจับแล้วใส่รถขึ้นไปนั่นแหละค่ะแล้วก็ออกเดินทาง ไปส่งที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปติดตามว่าเขาส่งถึงที่หมายปลายทางผลักดันออกนอกประเทศหรือเปล่าหรือว่าไปที่ไหนก็ไม่มีไม่ได้รู้ไม่ได้รายงานในส่วนนั้นเนาะ มายเลิฟเจก็ไม่ได้ติดตามในส่วนนั้นหรือว่าอาจจะผลักดันออกไป แต่ว่ามายเลิฟเจอาจไม่ได้เห็นคลิปไม่ได้เห็นอะไร ก็เลยไม่รู้ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราไม่เห็นตรงที่ไปส่งเนาะเห็นแต่ว่าขึ้นรถขับออกไปนะคะเนาะ แล้วก็มีการจับกุมมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะจนกระทั่งมีมติครม.ว่าจะให้สัญชาตินะคะ4นะคะ4กลุ่มนั่นแหละ คนไทยเลยต้องออกมาคัดค้านในส่วนนี้แหละค่ะว่ามันจะไม่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยเรา บางทีเราพูดไปเนี่ย คนหลายๆคนก็เข้ามาแย้งในสิ่งที่เราเป็นคนไทยที่ออกไป พูดไปปกป้องนี่แหละค่ะว่าการให้สัญชาติต่างด้าวเนี่ยมันให้ง่ายเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะว่าสัญชาติมันมีคำและมีความหมายมันสำคัญกับประเทศไทยมากแค่ไหน นะคะในส่วนนี้เหมือนที่ มายเลิฟเจ พูดนี่แหละค่ะว่า สัญชาตินี่ก็คือมันเกี่ยวข้องกับการร้องเพลงชาติไทยของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณบรรพบุรุษเรากอบกู้มาเพื่อให้ ได้แผ่นดินนี้มาให้ลูกหลานไทยได้มีแผ่นดิน เป็นเอกราชเป็นอธิปไตยของตัวเองนี่แหละค่ะว่าเรามีแผ่นดินเกิดเป็นของคนไทยของประเทศไทย แล้วก็ต่อมาก็ได้มีเพลงชาติไทยให้เราได้ร้องเนื้อเพลงของชาตินะคะเพลงชาติไทยเรานี่มันมีความหมายมันมีความลึกซึ้ง นะคะมันรวมเผ่าพันธุ์ชาติเชื้อไทยของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเนาะการที่เราจะให้แบบเหมาเข่งให้ง่ายแบบนี้ มันจึงเป็นการที่คนไทยเรามองเห็นแล้วเอ๊ะมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก จนต่างชาติหาบอกว่าเราเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งให้สัญชาติคนต่างด้าว มากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเห็นไหมคะ มันคืออะไรเราถึงถามว่ามันคืออะไร ขนาดต่างประเทศแท้ๆเขายังไม่เคยให้แบบนี้เลยนะคะ เขาก็ให้ในสิ่งที่แบบ อาศัยอยู่ แต่เขาไม่ได้ให้สัญชาติแบบนี้ เขารับเข้ามาให้มาอาศัยให้มานะคะ อยู่แล้วก็ขอสัญชาติ แต่ถ้าคนที่พูดภาษาเขาได้เขียนได้ก็อาจมีโอกาสนะคะ ได้สัญชาตินั่นแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ในส่วนนั้น แต่ว่าผลกระทบตามมามันเยอะใน จนทุกวันนี้เขาผลักดันออกน่ะ เขาไม่อยากเอา เห็นไหมคะ ได้ยินข่าวไหมนะคะ ขนาดประเทศที่ บอกเป็นประชาธิปไตยที่สุดกำลังจะเลือกตั้งไม่กี่วันเนี้ยจะเลือกตั้ง นะคะ ประธานาธิบดีกันเนี่ย ยังมีนโยบายจะผลัก ต่างด้าวออกไปเลยเห็นไหมคะ เพราะมันล้นเมืองเขาแล้วมันทำความวุ่นวายมันโอ้ยสารพัดอย่างนะคะ ในสังคมเขาเขาเห็นแล้วไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมเขาเขาจึงจะผลักดันออกไป นะคะ แล้วคนไทยเราน่ะ กลับจะให้สิ่งนั้น นะคะ แล้วเป็นสิ่งเดียวที่ให้แล้วให้พร้อมกันเลย โดยไม่ได้คัดกรองอะไรเลยเนี่ย จนกระทั่งต่างชาติตีข่าวกันน่ะ ว่าไทยเราเป็นประเทศที่แบบ คำเยินยอมาเพียบได้หน้าบานกัน แต่ผลกระทบจะตามมาไม่คิดถึงเนี่ย อันนี้นะคะ คนไทยที่ ออกไปพูดอย่างเราเนี่ย ออกไปพูดออกไปคัดค้านกันนะคะ อย่างทีมงานของคุณเต้ ก็เลยแบบโอ้โหเราจะอย่าเอาแค่หน้า ถ้าเอาหน้าแล้วบ้านเมืองเราวุ่นวายเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันคุ้มกันหรือเปล่านั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ต้องดีใจหรอกค่ะ ที่เขาประกาศให้เมืองเราเป็นอะไรที่แบบ เชิดชูเยินยอ แต่ผลกระทบน่ะ มันจะตามมาในอนาคตข้างหน้า ไม่คุ้มกับคำเยินยอ นะคะ หากสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในประเทศเราเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ออกมาปกป้องบ้านเมืองของตัวเองนะคะ แล้วก็ ออกไปคัดค้านยื่นโดยยื่นหนังสือนั่นแหละค่ะ ก็คือเราเห็น การยื่นหนังสือหรือว่าเราออกไปเราไม่ได้ทำความวุ่นวาย แต่เราออกไปเพื่อ เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการ ที่เรามองเห็นอะไรที่มัน เหมือนจะไม่ถูกต้องอะว่าสิ่งนี้มันควรไหม หรือมันไม่ควรให้พิจารณากันใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะก็เลยมีการคัดค้านกันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ